นักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาพบกับเฉลยข้อสอบ E-EXAM หกแปด กันต่อเนาะก่อนที่จะไปเรียนครับ เราถึง อี พี สิบแปด แล้ว นั่นแปลว่านักเรียนที่ยังไม่เรียน อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สิบเจ็ด ไปเรียนได้นะครับ ครูแยกเป็น playlist ไว้ให้แล้ว playlist คือรวมวิดีโอเนาะถ้าใครหา playlist เฉลยข้อสอบ E-EXAM หกแปด ไม่เจอ มองไปที่ใต้คอมเมนต์ ครูจะแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลยครับ ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเนี่ยครับ ใต้วิดีโอเนี่ยที่นักเรียนขอบคุณครู ครูจะแปะ อี พี หนึ่งถึงสิบเจ็ด ไว้นักเรียนเข้าไปเรียนได้ โอเคนะ มา อี พี สิบแปด ครูต้องการบอกนักเรียน สอง เรื่องเนาะเรื่องแรกหลายๆ คนโดนหลอกเนาะสิ่งแรกครับ นักเรียนต้องเข้าใจว่า E-EXAM หกแปด เนี่ย มันสามารถเป็นโมเดลใช่ป่ะเนี่ยมันสามารถเป็นโมเดลของกพิเศษ หกแปด ซึ่งสอบไปแล้วล่ะ อืม แล้วก็สามารถเป็นโมเดลของ paper หกแปด ได้ ก็แปลว่าอะไรครับ ถ้านักเรียนศึกษาวิธีการทำข้อสอบ ศึกษาแนวทางการออกข้อสอบ ไม่ว่าจะเป็นอนุกรม operation ถูกไหมเอ่ออุปมาอุปไมยคณิตศาสตร์ทั่วไปอะไรพวกนี้นักเรียนจะเห็นแนวทางว่าการเตรียมตัวในรอบปี หกแปด นั้น มันควรจะเตรียมตัวอย่างไร หลาย ๆ คนไปหลอกนักเรียนทำให้ตกใจใช่ไหมครับ นักเรียนจินตนาการตามครูปี หกแปด ใช่ไหมเด็ก หกแปด ครูไม่ต้องพูดถึงปีอื่น ข้อสอบมาตรฐานของกพมันเหมือนกันทุก ๆ ปีแหละ หมายถึงว่ายากง่ายสลับกัน แต่โดยเฉลี่ยก็จะมีมาตรฐานถูกไหม แต่ว่านักเรียนต้องเข้าใจว่าในปีเดียวกันจินตนาการว่าสมมติปี หกแปด ข้อสอบมันจะไม่ไกลกัน พูดง่ายๆคือมันใกล้กัน มันมีความใกล้เคียงกัน ถ้าไม่ใกล้เคียงกันข้อสอบจะมีมาตรฐานได้อย่างไร ถูกไหมถ้าไม่ใกล้เคียงกันเด็ก E-exam ก็จะบอกว่า paper ได้เปรียบ เด็ก paper ก็จะบอกว่า E-exam ได้เปรียบ เด็ก E-exam ก็จะบอกว่ากอพิเศษได้เปรียบ ต่างคนต่างพูดไปคนละทาง เพื่อ support ความเข้าใจความคิดของตัวเอง ถูกไหมอ่ะ ดังนั้นข้อสอบมันต้องใกล้เคียงกันเพื่อให้เป็นมาตรฐาน ไม่ว่านักเรียนจะสอบในรอบกอพิเศษ paper หรือ E-exam ในปี หกแปด มาตรฐานของข้อสอบมันจะต้องใกล้เคียงกัน ไม่งั้นข้อสอบจะมีมาตรฐานยังไง ไม่งั้นปี หกแปด ก็เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบกันสิ ถูกป่ะเรียน มันเป็นไปไม่ได้ ข้อสอบตัวชี้วัดคนมีความรู้ คนเรียนเกี่ยวกับตัวชี้วัด indicator ต่างๆ มันก็ต้องมาตรฐานเดียวกันครูพูดชัดเจนเนาะ ดังนั้นใครเตรียมตัวสำหรับปี หกแปด หรือกกพิเศษจบไปแล้วเนาะกก paper รอบ หกแปด นักเรียนสามารถดู E-exam หกแปด เพื่อเป็นแนวทางของปีอื่นๆ หมายถึงว่าปี paper ได้ หรือถ้านักเรียนมีเวลาก็ย้อนดู E-exam รอบอื่นๆ หรือ paper รอบอื่นๆ เพื่อเป็นแนวทางด้วยก็ได้ครูพูดอย่างนี้ชัดเจนไหม แต่เราพยายามเน้นในปี หกแปด เพราะว่ามันคือใกล้ ยิ่งใกล้โอกาสใกล้กันยิ่งมี เพราะว่ามาตรฐานมันควรจะเหมือนเหมือนกันในปีเดียวกัน ถ้าไม่เหมือนกันแสดงว่าข้อสอบไม่มาตรฐานครูพูดชัดเจนนะครับ เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง ปีนี้เป็นปีแรกที่สำนักงานกพออก โอเปอเรชัน รูปแบบใหม่ นี่ครูย้ำ ซึ่งครูจะมาสอนนักเรียนครับ โอเปอเรชัน รูปแบบใหม่เนี่ยครับสู่ถูกสอบครั้งแรกในปี หกแปด เนาะ ปีอื่นไม่มี ก็เกิดเหตุการณ์ว่ามันก็มีคนมาปั่นนักเรียนครับ ปั่น ครูพูดง่ายๆคือพูดเยอะครับ เยอะเกินไป เวอร์ เขียนคำนี้เลย โอเวอร์ นะครับ ฟังคุยดีนะ โอเปอเรชัน รูปแบบใหม่ของสำนักงานกพไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ยาก แต่ถูกออกแบบมาให้ง่ายที่สุด เดี๋ยวดูครูเฉลยครับ ถูกออกแบบให้ง่ายที่สุด ถ้าครูขอสำนักงานกพได้สักเรื่อง ครูจะขอเรื่องนี้แหละ ขอ โอเปอเรชัน รูปแบบใหม่ได้ไหม เพราะรูปแบบเก่า รูปแบบเก่ามันต้องเดา เดาความสัมพันธ์ของตัวเลข นักเรียนน่าจะเคยเรียนกับครูเนาะ ว่ามันบวกลบคูณหารยังไง มีตัวเลขเกินหรือเปล่า ถูกปะ แต่ โอเปอเรชัน รูปแบบใหม่มันง่ายสุด เพราะว่าไม่ต้องเดา เดี๋ยวนักเรียนมาเรียนกับครูจะเข้าใจ ครูจะเฉลยเร็วๆด้วย แต่ครูจะพูดให้เข้าใจก่อนจะได้ไม่โดนคนอื่นหลอก ถูกไหม ไม่ต้องเดา เนี่ยนี่คือความง่าย ถ้ายากคือมันต้องเดา นักเรียนจินตนาการ อนุกรม มันต้องเดาความสัมพันธ์ มันยาก โอเปอเรชั่น มันต้องเดาความสัมพันธ์ มันยาก ถูกปะ แต่ว่าการเรียนรู้รูปแบบของอนุกรม มันจะทำให้คิดเร็วขึ้น การรู้รูปแบบของ โอเปอเรชั่น มันจะทำให้คิดได้ดีขึ้น แต่ โอเปอเรชั่น รูปแบบใหม่ในปี หกแปด ออกง่าย ไม่ต้องเดา คิดตามคำบอกเขาเลย สรุปคือที่นักเรียนโดนปั่นว่ายาก โดนปั่นว่ายากเนี่ย ครูบอกเลย มันเยอะ พูดเยอะเกินไปครับ โกหกล้วนๆ จริงๆ ถ้าครูขอสำนักงานกพได้นะ ครูจะขอ นับจากนี้เป็นต้นไป ขอออก โอเปอเรชั่น รูปแบบใหม่ได้ไหม เพราะว่ามันเป็นการคิดคณิตศาสตร์จริงๆ แบบไม่ต้องเดา โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ก่อนอื่นครับ ครูติว โอเปอเรชั่น แบบฟรีๆนะ นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ที่ใต้คอมเมนต์เช่นกัน ครูจะแปะคลิปติวไว้ที่ใต้คอมเมนต์ รวมถึงเอกสาร ใครต้องการเอกสารครูก็แจกครับใต้คอมเมนต์นะ อ่ะ มาเรียนกัน นี่ไง โอเปอเรชั่น รูปแบบใหม่ แบบที่นักเรียนไม่เคยเห็น ถูกปะ นี่ ดูครับ โอเปอเรชั่น รูปแบบใหม่ นี่คือความง่ายครับ เพราะว่าตรงนี้ป้าเรียนเขาบอกแล้ว เขาบอกแล้วว่าเอามาทำอะไรกันบ้าง โดยที่นักเรียนไม่ต้องคิด ไม่ต้องเดา ตรงนี้ครับที่ครูบอกนักเรียนว่าไม่ต้องเดา ขออนุญาตขยับ เห็นปะ หลายๆคนไปปั่นให้ยาก โอเวอร์ จริงๆมันง่ายครับ คนจะปั่นนะ แต่นักเรียนฟังครูดิ ครูไม่เคยปั่น โอเคไหมครับ ไม่มีผลประโยชน์อะไรกับการต้องต้องปั่น ถูกปะ ไม่ต้องเดา มันบอกแล้ว มันบอกให้ทำอะไร ถูกปะ มันบอกให้ถ้า A A ดอกจัน B ให้เอา A คูณ B ลบ A ถูกปะ ดูครู สิ่งแรกที่นักเรียนมอง นักเรียนเห็นดอกจันไหม ดอกจันแรก นี่คือตัว A แล้วก็นี่คือตัว B ตามครูทันปะ A B อยู่ข้างบน ต่อมา ดอกจันที่สอง เขาเรียกว่ามันซ้อนใช่ป่ะ ครูเขียนดอกจัน นี่ก็คือ A กับ B ครูสอนนี้เข้าใจไหม เหมือนนักเรียนคิดวงเล็บอะ หลักการคณิตศาสตร์ นักเรียนดูครับ หลักการคณิตศาสตร์ก็คิดในวงเล็บก่อนปะ วงเล็บก่อน อืม ประถม คณิตศาสตร์ประถมก็สอนว่าคิดในวงเล็บก่อน ถูกปะ ดังนั้นเรียนดูครับ ทั้งหมดมีก้อนใหญ่อยู่สองก้อนคือ A กับ B แต่ในก้อนใหญ่มีก้อนในวงเล็บก็คือ A กับ B เหมือนกัน นักเรียนบอกดูที่อะไร ก็ดูที่ดอกจันไงนักเรียน ดอกจันมันจะคั่นอยู่ระหว่าง A B เห็นปะ นี่คือ A B แรกสีแดง แล้วดอกจันที่สองก็คือ A B สีชมพู ก็เกิดสองดอกจัน ครูจะเริ่มจากวงเล็บ เพราะว่าต้องคิดในวงเล็บก่อนตามหลักการ นักเรียนก็จินตนาการคณิตศาสตร์ก็คิดในวงเล็บก่อน ถูกปะล่ะ วงเล็บคือคิดก่อน เริ่มคิดในวงเล็บก่อนใช่ไหม นี่คือสองดอกจันหก สองดอกจันหกใช่ปะ เท่ากับ เขียนกำกับเลย อ่ะสายสีชมพู นี่คือ A นี่คือ B ใช่ปะ โจทย์บอกให้อะไร ให้เอา A คูณ B A คือสอง คูณกับ B คือหก ครูสอนง่ายๆปะ เนี่ยเรียก A B A คูณ B ตามที่เขาบอกมาแบบไม่ต้องเดา ตามครูทันปะ A ดอกจัน B เท่ากับ A คูณ B ถูกปะ สองคูณหก แล้วก็ลบ A A คือตัวหน้าก็คือสอง ครูสอนชัดเจนไหม ง่าย สองคูณหก คณิตศาสตร์ธรรมดา สิบสอง ลบสอง เท่ากับ สิบ <laughs> ครูไม่ได้หัวเราะอะไรเนี่ย ครูหัวเราะว่ามันง่าย ครูขอได้ไหมอ่ะ ออกแบบนี้ได้ไหมล่ะ คณิตศาสตร์ไม่ต้องเดา คิดคณิตศาสตร์ไง ก็ ก็คิดคณิตไงวัดกันถูกเวลาบวกลบคูณหารอ่ะ ไม่ต้องเดาอ่ะ แต่ที่ผ่านมามันเดา แสดงว่าที่เรียนโดนปั่นอ่ะ นักเรียนโดนหลอกใช่ไหมล่ะ ครูคิดง่ายไหม เสร็จแล้ว แสดงว่านักเรียนได้ตัว B มาแล้ว เห็นปะ เนี่ย ได้สิบแล้ว พอต่อมา มาคิดดอกจันแดงใช่ป่ะ เรียนตามครูทันใช่ไหม คราวนี้ก็จะเป็นดอกจันแดงโดยที่ ขออนุญาตขยับ โดยที่นักเรียนได้ตัว B มาแล้วค่ะ ในวงเล็บก็คือสิบ ตามครูทันใช่ไหมครับ ขยับ ต่อไป อ่ะ ต่อไปครูคิดดอกจันที่สองใช่ป่ะ คิดสีแดง ก็เอาอะไรมาครับ สาม ดอกจันในวงเล็บคิดออกมาแล้วใช่ป่ะ ในวงเล็บคือเท่าไหร่ครับ สิบ ก็คือกลายเป็นสามดอกจันสิบ คิดต่อมา สิบ ก็คือตัวนี้ที่เราได้มา เอามาคิดต่อใช่ไหม สาม ดอกจันสิบ ก็ใส่ A B เหมือนเดิม เอา A มาคูณกับ B ก็คือสามคูณสิบ ใช่ป่ะ แล้วก็ลบด้วยตัว B B คือตัวหลังคือสิบ ใช่ไหม สามคูณตัวหลังสามคูณสิบ ลบสิบ ถูกไหมล่ะ อืม ต่อมา สามคูณ อ๋อ ครูเขียนผิดนี่ ขอโทษ ขอโทษ เอาไหม นี่เห็นไหม ครูรีบ ครูรีบ ลบ A ลบ A แหม เพลิน เพลิน <laughs> สอนนักเรียนเพลิน ลบ A นี่ต้องเป็นตัว A ใช่ไหม ตัว A คือตัวหน้า ก็คือสาม อืม ไม่มีอะไร สามคูณสิบ ใช่ไหมครับ ได้สามสิบ สามสิบลบสามได้ยี่สิบเจ็ดเห็นปะ คำตอบเป๊ะๆครับยี่สิบเจ็ด ดังนั้นคือ โอเปอเรชัน รูปแบบใหม่เป็นรูปแบบที่ง่ายไม่ต้องเดาเป็นไงครับเนี่ยอืมครูให้ดู นี่คือ โอเปอเรชัน ที่ออกครั้งแรกในปีหกแปดครูขอให้ออกทุกทุกปีแบบนี้ได้ไหมล่ะออกปีละข้ออ่ะนักเรียน โอเปอเรชัน อ่ะถูกปะปีเนี้ย ข้อเนี้ยเป็นข้อที่ง่ายที่สุดเลยครับ ส่วนปีใครโดนรอบอื่นที่มันต้องเดาก็ต้องเดากันไปไม่เป็นไรเดี๋ยวครูจะเฉลยข้ออื่นๆให้ดูด้วยแต่ครูอยากจะสอนนักเรียนว่าเห็นไหมที่นักเรียนบอกโดนปั่นว่า โอเปอเรชัน รูปแบบใหม่เนี่ยต้องบอกว่า โอเปอเรชัน รูปแบบใหม่มันเป็น โอเปอเรชัน ที่ง่ายไม่ต้องเดา นักเรียนเอามาจากคำตอบเลยโจทย์เขาบอกว่าเมื่อใดที่ A ดอกจัน B เท่ากับ AB ลบ A ถูกปะหรือพูดคำๆคือ A ดอกจัน B ก็คือหน้าใช่ป่ะเนี่ยอ่ะครูเขียนอย่างนี้นะหน้าหลัง เท่ากับหน้าคูณหลังลบหน้าไงครับอืมถูกปะนี่ก็เหมือนกัน หน้าหลังเท่ากับหน้าคูณหลังลบหน้าอ่ะเห็นปะก็คือแค่ระวังเฉยๆเมื่อกี้ครูรีบเขียนครูก็เลยเขียนสลับเฉยๆครับหน้าคือเลขสาม สามคูณสิบได้สามสิบลบสามได้ยี่สิบเจ็ดคำตอบเป๊ะๆง่ายไหมครับโอเคนะกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้คอมเมนต์กันได้ครับเนี่ยเดี๋ยวพบกับ อี พี ต่อๆไปครูจะไล่เฉลยไปตรงถึงวันสอบนะครับเนี่ยไว้เจอกันครับสวัสดีครับ